นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ คิว อาร์ Code นะครับสำหรับ เอาไว้ให้ลูกค้าสแกนนะฮะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะอ่อนแล้วก็ อาจจะเขาเรียกว่าอะไร จะเปียกน้ำโดนน้ำได้นะครับ เราก็เดี๋ยวเราตัดนะครับ ตัดเสร็จแล้วเราใช้วิธีการเคลือบนะครับ เคลือบ ใช้เครื่องตัวนี้นะฮะ เคลือบแล้วก็มีแผ่น นะครับ เคลือบนี่ขนาด เอ สี่ นะฮะ เอ สี่ นะครับ แต่เราจะตัดขอบออกก่อนนะครับ เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะฮะ นี่นะครับ เราก็ใส่เครื่อง คือก็ต้องมีปรินเตอร์นะครับ มีปรินเตอร์ แล้วก็มี เครื่องเคลือบตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นเคลือบนะครับ อันนี้จะมีขายนะฮะ เราก็ซื้อตัวนี้มานะครับ แต่เมื่อก่อนไม่มีตัวตัวนี้นะครับผมก็ใช้วิธีการใช้แผ่นเคลือบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอา เตารีดนะครับ เตารีด เอ่อ แล้วก็ผ้าผ้าปิดก่อนนะ ผ้าปิดทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เตารีดรีดนะครับ ให้มันละลายติดอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้คือเขาเรามีเครื่องตัวนี้แหละ เมื่อก่อนแพงนะฮะ เมื่อก่อนนี่แพงหลายพัน เดี๋ยวนี้พันกว่าบาทนะครับ ก็สามารถใช้ใช้ได้ แผ่นเคลือบตัวนี้มีหลายขนาดนะครับ อันนี้เป็นขนาด เอ สี่ นะฮะ นี่ครับก็ได้ละนะครับ เวลาโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่เปื้อนนะครับ นะฮะ นี่นะครับทีนี้เราก็ตัดนะครับ จริงๆผมมีเครื่องตัดนะครับ เป็นแท่นตัดไม่ใช่เครื่อง ถ้าเครื่องมันจะต้องเป็น ไฟฟ้าเนาะ อันนี้เป็น แท่นตัดแบบโยกอะฮะ เราแต่ว่าเรา ขี้เกียจเอาออกมานะ คนเข้าคนออกนะฮะ อันนี้เราใช้วิธีการกรรไกรตัดเลย ตัดไม่ต้องชิดนะครับ ถ้าชิดเดี๋ยว เพราะว่ามันจะมีรอย ฟองอากาศนะ ถ้าตัดชิดมันจะลอกออกนะครับ เราไม่ต้องตัดชิดนะครับ เอาแค่ประมาณนี้ทิ้งขอบๆไว้หน่อยนะฮะ นี่นะครับ เราก็จะมีไม้ตัวนี้นะครับไม้นี้ก็ง่ายมากเลยนะเราไปซื้อ ไม้มาแล้วก็แค่ตัดนะครับตัดให้ได้ขนาดแล้วเราก็เลื่อยเห็นไหมเลื่อยบากนี่นะครับอันนี้เขาทำขายนะครับ เนี่ยแค่นี้เลยนะฮะ นะครับ นะครับ เราก็วัดขนาดนะครับ นะครับ ก็ตั้งได้นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะสูงไปเราเดี๋ยวเราเล็ม ให้มันได้ขนาดพอดีครับ แต่ว่าเราจะไปตัดตัดขึ้นไปลึกเยอะนะครับถ้าตัดขึ้นเยอะเนี่ยเวลาเรามาใส่เนี่ยนะฮะมันจะบังกระดาษนะครับ นะฮะเราก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะนี่ก็ใช้งานได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราก็ไปตั้งไว้นะครับให้ลูกค้าสแกนนะครับ ง่ายๆนะฮะเพราะเวลาถ้าเราอยู่คนเดียวอย่างผมอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีกว่าจะ หา ตัว นี่นะครับเดี๋ยวเราใส่ สแกนมาที่เราชงกาแฟอยู่เราจับโทรศัพท์ไม่ถนัดนะครับเราก็ให้ให้ลูกค้าสแกนตัวนี้ได้เลยนะครับก็ลองทำใช้งานดูนะครับ